สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พวกเราจะไปถ่ายรูปที่ไหนเฟี้ยวๆตามไปดูกันเลย เอาล่ะครับเพื่อนๆแล้วเราก็มาถึงจตุจักรตึกแดงกันแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในว่ามีอะไรบ้างไปดูเลย เฮ้ยไอแตมมึงดูรถคันนี้ดิแม่งโคตรเท่เลยกูเห็นแล้วกูอยากเป็นนักแข่งจัด
สวยจัด ใช่เหรอมึงอยากเป็นนักแข่งเหรอวะ
เออ เออเพื่อน
แล้วมึงมีใจเหรอ
เกินร้อยอ่ะเพื่อน
แล้วตังค์อะ
ไม่ถึงร้อยว่ะถึงร้อยว่ะถึงร้อยว่ะ
แต่พูดถึงไปไอ้เหี้ยกูก็เคยเป็นนักแข่งเหมือนกันกูขับมาหมดแล้วไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ มึงขับมาหมดแล้วเหรอวะ
เออขับหมดทุกรุ่นจริง
อย่างรถ แล้วอย่างรถเบนซ์นะ
เคยเหมือนกันเพื่อน
แลมโบอะ
เคยเหมือนกัน
บี เอ็ม อะ
เคยเหมือนกันแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ขับแล้ว
ทำไมวะ
จอยพัง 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 แฮ่ เดี๋ยวไปนั้นนะสีขาวอะ
สีขาวอ่ะ
เออ
เฮ้ยไอ้แตม
เออเซ็นนะ
นี่มันลูกสามห้าเจ็ดนี่หว่า
มือปืนมีนา
ซื้อมาจากร้านเฮฮงแถวเดียวสยาม
หลังวิดีโอสยาม
มือปืนมีนายไว้นี่
โทษนะครับ ของลูกลูกซื้อมาให้พวงกุญแจ เก้าร้อยเลย
เก้าร้อยอ่ะ
เออนี่เมื่อกี้มึงเจอแล้วแหละสองแปด มือสลิปน็อต
ฮูดอ่ะ
เออ
ตำรวจครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เพื่อนผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะ ผมก็เตรียมเลยเดี๋ยว มึงเรียนจบมึงก็ ซื้อรอไว้เลยเดี๋ยวได้เป็นทหารนะ
โอ้ยแย่จัด
สองปี
ด่านต่อไป
ทบ ผัดหนึ่ง
ปากเสีย
ทหารบก
ไม่มีทาง
นายสุภเลิกษ์นินสน
ไม่มีทางอ่ะเพราะมือกูแม่น สวัสดีครับ
ทำไมถึงใส่หมวกกลับด้านวะเพื่อน
เขาหวังให้เขากลับมา เขาหวังให้เขากลับมา
อืม อย่างนี้แหละครับทำตัวไม่ดีก็ปกติโดนทิ้ง
ไก่ใหญ่เลยครับ มึงจะเดินข้ามไปฝั่งโน้นปะ
เดิน เดี๋ยวเดินเล่นในนี้ก่อน อาจารย์ครับถ้าเกิดอาจารย์ดูอยู่ อาจารย์ต้องดูให้จบนะว่าผมใช้ ความกล้าทั้งหมด เพื่อมาถ่าย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการพามาตึกแดงในวันนี้นะครับพวกสายแฟชั่นใครที่ชอบแต่งตัวก็มาได้นะครับของเยอะมากนะครับตึกแดง มากันได้นะครับ